กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 30 ธันวาคม64นะครับมาแล้วนะครับมังกรทองนะครับ ยุทธนาพารวยนะครับ มังกรทองนะครับ ยุทธนาพารวยนะครับ กลุ่มหวยรวยไม่หยุดนะครับ3ตัวนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม574 574 574นะครับ2ตัวนะครับ75 54 75 54นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ยุทธนาพารวยมังกรทองนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ30 ธันวาคม64นี้นะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่30 ธันวาคม64นะครับหวยออกงวดสุดท้ายปีนี้นะครับวันพฤหัสนะครับตรงกับพฤหัสนะครับ เด่นนะครับเด่นให้หลัก3รองให้หลัก2นะครับเด่น3รอง2นะครับบนล่างนะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม9 5 2 9 5 3 9 5 1 9 5 2 9 5 3 9 5 1 2ตัวนะครับ52 53 51 24 23 26 36 52 53 51 24 23 26 36นะครับเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่30 ธันวาคม64นะครับน้องจอยนะครับ น้องจอยนะครับ2ตัวล่างนะครับ ให้มานะครับ2ตัวล่างนะครับให้มา2ชุดนะครับ4 5 5 4 4 5 5 4 4 5 5 4นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับน้องจอยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับปลดหนี้ปลดสินทุกทุกท่านสวัสดีครับ